วันนี้อาตมาพระอาจารย์โกไสยจันทวิชโชวันนี้อาตมาก็อยู่ป่าชัยหรือป่าช้าบ้านน้ำเปื่อย ก็จะให้ดูบริเวณนะ วันนี้พระอาจารย์ก็จะไม่พาญาติโยมเข้าไปข้างใน เพราะว่าข้างล่างมีผึ้ง ก็เลยจะถ่ายบริเวณรอบๆข้างนอก เพราะว่าถ้าเราเห็นอะไรที่มัน ผิดปกติไม่ว่าผึ้งหรือแตนหรือต่อเราจะไม่ไปเสี่ยง เพราะว่าหนึ่งอันตราย ก็เลยจะให้ดูบรรยากาศนะโยม ก็เขาเพิ่งเผา 2-3 วันที่แล้ว ตอนนี้หมอกควัน ไฟนี่ก็ยังเยอะอยู่ ไม่รู้ว่าเขาจะจุดทำเพื่ออะไร หรือว่าอยากได้ของป่าหรืออยากได้หมูป่า อย่างที่เคยเห็นสมัยก่อน ก็ไม่เป็นไรเอาเรื่องธรรมดาของธรรมชาติ ก็จะให้ดูศาลานะศาลาแต่ละ ตรงนี้เนี่ยเป็นศาลาที่แปลกมากเพราะว่าหนึ่ง ศาลาเนี่ยจะจอง ดูดิมีการอุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็เป็นป่าช้าที่แปลกเอาเรื่องพอสมควร ก็คือถ้าครอบครัวไหนที่แบบ สิ้นชีวิตแล้วก็คืออยากจะมีชื่อใน สุสานของป่าช้าแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะติดรูปแบบนี้ <coughs> หรืออาจจะมีชื่อเนี่ย นี่คือเป็นศาลาที่ ไม่น่าจะเกี่ยวกับอบต.แต่ส่วนมาก ป่าช้าของทางเหนือนี่ จะเป็นอบต.มากกว่า ก็จะให้ดูบริเวณนะโยมมาง่ายดี เนินสูงเอาเรื่องพอสมควร <coughs> ตัวนี้มีน้ำมีไฟนะโยมเอาง่ายดี ถือว่าดี แต่เรามาขี้เกียจเปิดก็จะให้ถ่ายดูบรรยากาศ รอบๆที่เห็นแบบไม่ค่อยชัดนี่ก็เพราะว่าหนึ่ง ควันไฟ ควันไฟพระอาจารย์ก็จะไม่เข้าไปข้างในนะเพราะว่าหนึ่งมันรก เพราะว่าหนึ่งมันมี หนามตะขาบหรือเขาเรียก หนามเกี่ยวไก่ร้องหรือหนามเกี่ยวช้างห้อง ก็เลยไม่อยากเข้าไป ก็จะให้ดูศาลา ร้ายๆ <coughs> อย่างศาลาที่พระอาจารย์นอนนี่ก็มีรูปของโยมที่แบบ สิ้น ชีวิตไปแล้วก็คือ ก็จะถ่ายให้ญาติโยมได้เห็น นี่คือคนที่ เสียไปแล้วนะโยมมาง่ายดีก็คือพระอาจารย์ก็นอนอยู่ตรงนี้แหละ <coughs> มีพัดลม ก็จะพามาดูด้านหลังนะโยมด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากมายหรอก ก็มีแค่ห้องน้ำกับป่าเล็กๆเล็กๆวันนี้ก็พาชอดโยมได้ชมป่าช้าแม้เราจะไม่เข้าไปในใต้เตาเพราะว่าหนึ่ง รังผึ้งอยู่ข้างล่างใหญ่เอาเรื่อง เพราะว่าถ้าเราไปส่อง ไฟนี่เดี๋ยวมันจะต่อยเอาก็เลยเลี่ยง เพราะว่าไปเห็นมันเข้ารัง ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็ เราก็ต้องใช้ชีวิตให้มันคุ้มนะเอาง่ายดีเกิดมาก็ต้องใช้ชีวิตให้คุ้ม <coughs> เป็นตัวของตัวเองดีกว่าง่ายดี ไม่ว่าเขาจะทำอะไรหรือเขาจะว่าอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่เราขอให้เราเป็นตัวของเราเอง คิดดีก็ได้ดีคิดชั่วก็ได้ชั่ว เดี๋ยวนี้ข่าวสารก็เยอะแยะมากมายก็ไม่รู้ว่า อะไร หลายๆอย่าง ก็เป็นเรื่องปกตินะโยมก็อย่าไปนั่งชีริต หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ให้มัน เต็มที่นะเอาง่ายดีเพราะว่าชีวิตคนเราเกิดมาแค่ครั้งเดียว มันก็ตายแล้ว มันไม่มีอะไรมากมาย ก็อย่างที่เราเห็นนี่แหละเอาง่ายดี อันนี้ก็คือ เตาเก่านะเอาง่ายดีปัจจุบันนี้เขาก็ เผาไอ้พวกที่เขาเรียกอะไรดอกไม้งานศพหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ ก็คือเผาเตาตรงนี้ไว้ ก็คือบางทีนี่เราเอาพวกดอกบูดอกไม้นี่มาถวายเนี่ย หรือเอามาใส่งานศพนี่พอทิ้งไว้สัก 2-3 วันก็เอามาเผาเหมือนเดิม ก็ไม่เห็นมีคุณค่าอะไรมากมาย แต่นะเอาง่ายดี ก็อยู่ที่โยมนั่นแหละเอาง่ายดี ก็วันนี้ก็พระอาจารย์ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกเอาง่ายดีก็จะไลฟ์สดให้ญาติโยมได้เห็นกัน บางทีไลฟ์สดมาก็ไม่มีใครดูก็ ไม่ว่าอะไรเหมือนกัน เพราะว่าหนึ่งก็เป็นชีวิตครั้งหนึ่งที่เราได้มานอนอยู่ในป่าช้า เพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยเอาง่ายดีทุกคนเนี่ยจะต้องมาอยู่ที่นี่หมดแหละเอาง่ายดี เพราะว่าหนึ่งไม่มีใครที่จะไม่มาอยู่ โดยเฉพาะยิ่งศาสนาพุทธของเราเนี่ย นับวันนี้ก็ดูไปดูมา ศาสนาไม่เสื่อมหรอกแต่ว่าคนที่มาอยู่ใต้ลมเนี่ย ส่วนมากจะทำให้มันเสื่อม ก็วันนี้ก็ฝากการไลฟ์สดแค่นี้แหละโยมง่ายดี เพราะว่าหนึ่งก็แค่ได้บ่น แต่ทำอะไรไม่ได้ก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขเด้อบ๊ายบายจ้ะ